สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้างคะ ในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกทุกๆวันเลยใช่ไหมคะต้อนรับเปิดเทอมด้วยสายฝนที่ชุ่มฉ่ำนะคะขอพระเจ้าจะอวยพรเด็กๆทุกๆคนเหมือนสายฝนที่หลั่งไหลลงมานะคะ เอาละค่ะเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะเด็กๆคะวันนี้เรื่องที่เราจะได้เรียนอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สิบข้อที่ยี่สิบห้าถึงข้อที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นคำอุปมาของพระเยซูที่ได้เล่าให้กับผู้นำศาสนาฟัง นั่นก็คือเรื่องชาวสมาเรียใจดีนั่นเองค่ะ เด็กๆจำเรื่องเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาได้ไหมคะที่ณจิตเล่าให้ฟังเรื่องที่พระเยซูและสาวกได้สั่งสอนหรือว่าได้รักษาคนเจ็บป่วยทำให้ประชาชนเนี่ยติดตามพระเยซูจำนวนมากและอยากจะฟังคำสอนของพระเยซูเพราะว่าคำสอนของพระเยซูเนี่ยเต็มไปด้วยสิทธิอำนาจและฤทธานุภาพนะคะ และเกือบจะทุกครั้งนะคะเวลาพระเยซูสอนเนี่ยจะมีพวกผู้นำทางศาสนาเนี่ยมาฟังด้วย เขาไม่ใช่อยากมาฟังเพื่อเขาจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่เขาอยากจะมาฟังเพื่อเขาที่คอยจับผิดพระเยซูค่ะ ในครั้งนี้และตอนนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ในขณะที่พระเยซูกำลังสั่งสอน มีผู้เชี่ยวชาญด้านธรรมบัญญัติหรือว่าบาเรียนนะคะเข้ามาเพื่อจะฟังพระเยซูด้วย แล้วเมื่อเขาฟังเขาก็บอกอม อยากจะทดสอบดูพระเยซูสิก็เลยลองถามพระเยซูดูว่า ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าต้องทำอะไรเพื่อจะได้รับชีวิตนิรันดร์ พระองค์ก็ตอบว่าในธรรมบัญญัติเขียนว่ายังไงท่านอ่านแล้วท่านเข้าใจว่าอย่างไร เขาก็ตอบพระเยซูบอกว่า ในธรรมบัญญัติบอกว่าท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านด้วยสุดกำลังของท่านและด้วยสิ้นสุดความคิดของท่านและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระเยซูก็บอกว่าท่านตอบถูกแล้ว ท่านจงไปทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชีวิต เขาก็ <laughs> รู้สึก ในใจขึ้นมาเขาก็อยากจะรักษาหน้าตัวเองก็เลยถามพระเยซูไปบอกว่าแล้วใครอะพระองค์คือเพื่อนบ้านของฉันอ่าคือเพื่อนบ้านของเขา พระเยซูก็เริ่มเล่าคำอุปมาหรือว่าเรื่องนี้ให้ฟัง พระเยซูก็บอกว่ามีชายคนหนึ่ง ลงมาจากกรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะไปเยริโคเส้นทางนี้นะคะเด็กๆเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวค่ะ อ่าและเขาก็ถูกโจรปล้น โดนโจรเนี่ยแย่งเสื้อผ้าโดนโจรทุบทำร้ายร่างกายเขาเกือบจะตายแล้วลูกแล้วก็นอนอยู่ที่ข้างถนน ข้างทางนั้น เขาก็รอคนที่จะมาช่วย อ่าฮะเมื่อขณะที่เขารออยู่ก็มีปุโรหิตคนหนึ่งค่ะ เดินมา พอใกล้มาถึงตรงนั้น เมื่อเขาปุโรหิตคนนี้เห็นเขาก็เลยรีบข้ามไปอีกฟากหนึ่งแล้วก็เดินเลยไปไม่ได้ช่วยค่ะ โอ้ชายคนนี้ก็รอใครจะมาช่วยเขาอีกก็มีอีกคนหนึ่งมาค่ะคือเป็นเลวี ก็เดินมาถึงตรงที่ชายที่ได้รับบาดเจ็บนั้นเช่นเดียวกันพอเดินมาใกล้จะถึงเห็นเสร็จแล้วเขาก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่งแล้วก็เดินเลยไปทำเช่นเดียวกันทั้งปุโรหิตและเลวี ปุโรหิตและคนเลวีเนี่ย เขาถูกเลือกเป็นพิเศษหรือว่าเขามีหน้าที่ที่จะทำงานอยู่ในพระวิหารของพระเจ้าเขาเรียนรู้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าและเขาจะทำตามอย่างเคร่งครัดเลย กฎว่ายังไงเขาก็พยายามจะทำตามและประชาชนประชาชนส่วนใหญ่จะคิดว่าเขาเนี่ยชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่า ในธรรมบัญญัตินี้ก็บอกด้วยเช่นกันนะคะว่าถ้าปุโรหิตหรือว่าคนเลวีเนี่ยไปแตะต้องศพคนตายเนี่ยจะทำให้เขาเป็นมลทิน ซึ่งทำสิ่งเหล่านี้เขาจะไม่สามารถที่จะเข้าไปทำงานในพระวิหารได้ในช่วงนั้นเขาต้องไปชำระตัวก่อนเขาก็เลย รักษากฎมากกว่าที่จะเห็นใจหรือช่วยเหลือคนอื่น เขาก็เลยไม่ได้ช่วยชายคนนั้นเขาก็เลยเดินผ่านไปลูก แต่ว่ามีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเดินมาชายคนนี้เป็นชาวสมาเรียค่ะ ชาวสมาเรียเนี่ยเป็นคนยิวที่ไปแต่งงานกับต่างชาติเขาเรียกว่าเป็นลูกผสมซึ่งคนยิวเนี่ยจะไม่คบค้ากับชาวสมาเรียเลยลูก เขาถือว่าคนเหล่านี้ เป็นลูกผสมไม่อยากคบด้วยเป็นคนบาปเป็นคนมลทินเขาก็จะรังเกียจชาวสมาเรียแต่ว่าชายชาวสมาเรียคนนี้เดินมาถึงตรงนั้นแล้วก็เห็นคนผู้ชายคนนี้ที่รับบาดเจ็บ เขาก็รีบเลยลูกเขารีบที่จะ เข้าไปช่วยเหลือเขามีใจสงสารเขาเอาเหล้าองุ่นแล้วก็น้ำมันเนี่ยเทใส่บาดแผลปฐมพยาบาลให้ผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บคนนั้นแล้วก็อุ้มผู้ชายคนนั้นน่ะขึ้นบนหลังสัตว์ค่ะ แล้วก็พาไปที่โรงแรมแล้วก็ดูแลเขาทั้งคืนเลยจนถึงตื่นเช้าขึ้นมาชายคนนี้ก็ไปบอกเจ้าของโรงแรมบอกว่า ช่วยรักษาเขาด้วยช่วยรักษาเขาด้วยแล้วก็เอาเงินให้เจ้าของโรงแรมอ่ะสองเดนาริอันแล้วบอกเจ้าของโรงแรมบอกว่าช่วยดูแลและรักษาเขาถ้าสมมติเงินนี้ไม่พอเมื่อเขากลับไปแล้วก็ไปทำธุระเสร็จเขาจะกลับมาจ่ายส่วนที่เกินให้ พระเยซูเล่าเรื่องนี้จบพระเยซูก็ถาม ผู้ชายเอ่อผู้ที่เชี่ยวชาญด้านธรรมบัญญัติหรือว่าบาเรียนคนนั้นว่าใครคือเพื่อนบ้านของเขา ใครคือเพื่อนบ้านของโจรเอ่อคนที่ถูกโจรปล้นคนนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านธรรมบัญญัติคนนั้นก็ตอบว่า ก็คนนั้นแหละที่แสดงความเมตตาต่อเขาก็คือคนชายชาวสมาเรียนั่นแหละ พระเยซูก็บอกกับบาเรียนคนนั้นหรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านธรรมบัญญัตินั้นว่าท่านก็จงไปทำอย่างนั้นเหมือนกัน เด็กๆคะ การกระทำดังกว่าคำพูดเสมอค่ะในพระคัมภีร์หนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบแปดบอกว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำและความจริง ในวันนี้บาเรียนหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญด้านคำสอนนั้นอาจจะรู้เรื่องราวในพระคัมภีร์มากมายค่ะแต่เขาทำไม่ได้ ซึ่งพระเยซูอยากจะให้เขา ทำในสิ่งที่เขาเรียนรู้ด้วย เราก็เช่นกันค่ะเด็กๆคะ ในเรื่องนี้สอนให้เราที่จะรักเพื่อนบ้านห่วงใยคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นด้วยและ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะพระเยซูอ่ะอยากจะให้เรา เมื่อเรามาที่โบสถ์เมื่อเราเรียนพระคัมภีร์เมื่อเรามาเรียนละวีเมื่อเราเป็นคริสเตียนไม่ใช่แค่แค่เพียงที่จะเรียนรู้เรื่องราวเท่านั้นแต่พระเยซูอยากจะให้เราลงมือทำและลงมือปฏิบัติด้วยค่ะ ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังเด็กๆและอวยพรเด็กๆที่จะมีกำลังที่จะทำตามพระวจนะธรรมของพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ